กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube kanyakorn 29 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายกรกำลังจะพาเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็ไปเที่ยวกันสิคะที่รัก ทำงานกันมาทั้งวันแล้ว ไปพร้อมกันเลยจ้า
Fotos, hier ist ein großes Archiv.
ไปค่ะที่รักทุกท่านเดินทางไปด้วยกันกับยายกรนะคะ ไปจ้า สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ เอามาให้ชมด้วยนะจ๊ะ ดู สวยมาก โอ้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  ดอกดกดกพี่น้อง นะคะ เสียงนกน้อยร้องไพเราะด้วยนะคะ พี่น้องมันสวยงามมากเจ้าค่ะ แล้วมันก็ดกมากด้วย เตรียมตัวมาเก็บนะคะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube kanyakorn 29 นะคะ เฮามาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ ยายกรออกข้างนอกไปมื้อเช้านี้นะคะ เฮาไปเที่ยวกันกลับมายายกรก็แวะเข้าตลาด หลังจากแวะเข้าตลาดเสร็จแล้วนะคะยายกรก็ซื้อสิ่งซื้อของมาหลายอันหลายแนวพี่น้อง บัดนี้ก็สิมากินผลไม้พักผ่อนกับพี่กับน้องจักคราวเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ ยายกรซื้อสตรอเบอรี่สดๆจากสวนเพิ่นมาเลยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆโตๆ สดๆใหม่ๆจากสวนเลยเจ้าค่ะ สวยงามน่ากินมากนะคะ ลูกใหญ่ๆพี่น้อง กิโลหนึ่งกับ 10 ยูโรนะคะ กิโลละ 10 ยูโรพี่น้อง ตีเป็นเงินไทยก็ 10 ยูโรก็จิประมาณ 370 นะ ถ้าเงินบาท บาทหนึ่งมันอยู่ที่ 37 ใช่ไหม มันก็สิ 300 กว่านะคะพี่น้องนะคะ กีวีหน่วยละ 50 เซนต์พี่น้อง 59 เซนต์นะคะ กีวีนวลเหลืองข้างในนะคะ ยายกรเอามาสองหมากพี่น้อง แล้วก็องุ่นไร้เมล็ดนะคะ มากินผลไม้เซาเมื่อยเซามีแฮง มาพบกันมื้อนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ วันที่เท่าไหร่พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระพร้อมเด้ค่ะ นะ พี่น้อง หวานมาก กินด้วยกันนะคะ สดๆ สวยๆ อุ๊ย สีแดงสวยน่ากินมาก ตัวนี้นา อันนี้เขาต้องกิน กินผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่นะคะ โลละ 10 ยูโร ส่วนเชอร์รี่นะคะ มันอยู่ที่ 6 ยูโร 50 นะพี่น้อง 6 ยูโร 50 สตางค์นะคะ ต่อ 1 กิโลนะ หวาน แวะมาพบพี่พบน้องชาวช่องยูทูบ kanyakorn 29 กะอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแต่ละวันก็ยุ่งยากกับชีวิตการงานเนาะค่ะ ก็เฮาสิได้คลิปหยังมาฝากพี่ฝากน้อง ที่ก่อนก็ไปตามท่งตามท่า เดินถ่ายคลิปเรื่อยเปื่อยนะคะ ได้หยังมาเฮาก็เอามาเว้ามาจาจี้โจยมาเป็นหมู่เป็นพวกกันนะคะ พี่เฟซบุ๊กจ๋า ไม่ใช่สิ พี่ยูทูบนะคะ ยังไงเฮาก็เป็นพนักงานนะคะ ยายกรเป็นพนักงานของท่านนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานพร้อมใจที่จะสู้งานต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าคนเห็นยายกรจะน้อยนิด แต่กำลังใจการอยากทำคือชอบที่จะทำนะคะ ฉันชอบมากนะคะ ก็ขอให้พี่ YouTube นะคะ สนับสนุนดิฉันอีกแรงหนึ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปวิดีโอมันสิยาวเกินไป มันจะก่อนไม่เห็นสั้นๆ พอได้หอมปากหอมคอ ฝากความคิดถึงทุกคู่ทุกคน รักฮักแพงกัน เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ชาว YouTube kanyakorn 29 ทุกๆ คน กราบสวัสดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีนะคะที่รักทุกคน ไปแล้วจ้า